เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของเด็กไทย ล้วนฝากอนาคตไว้ที่มหาวิทยาลัย ใช้ชีวิตผ่านหนังสือเล่มเดียวกัน อาจารย์ผู้สอนคนเดียวกัน
นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องอาการถ่ายทอดทาง
ตอบข้อสอบข้อเดียวกัน ชีวิตหลังมหาลัยของเราจึงดูไม่ต่างกัน ใครสักกี่คน ที่จะดูโดดเด่นออกมาจากชีวิตเหล่านั้น เลือกความโดดเด่นให้ชีวิต เลือกสีสันสดใส เลือกหมึกเติมคอมพิว